ทัวร์ลงนาฟฉัฐนันท์หลังสัมภาษณ์ถึงอาร์ตพศุตม์มีแฟนแล้วไม่ติดรอได้ ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาหนักมากค่ะหลังจากนาฟฉัฐนันท์หลานสาวแพทณปภาออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าชอบอาร์ตพศุตม์มาตั้งแต่เด็กๆโดยบอกว่าตอนตนอายุสิบขวบคิดว่าพี่อาร์ตหล่อมากอนาคตต้องมีแฟนเป็นพี่อาร์ตส่วนที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าหนูไม่เอาเขาเพราะหนูเพิ่งยี่สิบสี่แต่เขาสี่สิบสองเอาจริงๆหนูไม่ติดชอบคนที่มีอายุสิบปีกำลังพอดีเลยอีกทั้งยังยืนยันว่าไม่ได้สร้างกระแสให้สินค้าถ้าเขามีคนคุยหรือมีแฟนหนูไม่ติดรอได้เพราะหนูก็ไม่มีใครงานนี้เกิดกระแสดราม่าเมื่อชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์คลิปสัมภาษณ์โจมตีสาวนาฟสนั่นโซเชียลอาทิแฟนอาร์ตมาได้ยินจะคิดยังไงเขาไม่รู้หรอว่าคุณอาร์ตมีแฟนแล้วผู้ชายก็พยายามปฏิเสธแบบสุภาพที่สุดแล้วพี่อาร์ตหนีไปมีแฟนแล้วก็รอได้เออคิดเองเออเองชงเองตบเองเสร็จสรรพคือเจ๋งคุณอาร์ตหนีไปค่ะฟังแล้วขมวดคิ้วอ่ะแกก็ออกตัวแรงเกินออกตัวแรงเวอร์หนีไปครับอาร์ตคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มีแฟนก็รอได้โอ้ยบ่ได้เด้อดูเหมือนน้องจะชอบพี่เขามากๆอาจช็อต feel ดับมันไปแล้วบอกเห็นตั้งแต่สิบขวบและอีกมากมายค่ะ